เห็นลายไม้ใหม่ๆแล้วรู้สึกว่าร่างกายฟิตปึงปังดึงดังมากครับ มา ถ้าพี่ๆดูทุกวันผมก็จะอัปโหลดทุกวันเหมือนกัน ซึ่งจริงๆบางชิ้นเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะครับ เพราะมันกินเวลาการทำงานของผมไปเยอะมาก แต่เห็นยอดไลค์ยอดแชร์ยอดคอมเมนต์ของพี่ๆนี่ก็แสดงว่าโอเค ยังมีคนอยากดูอยู่ แต่งานบางชิ้นมันอาจจะไม่ได้พิเศษมากนะครับ ก็ทั่วๆไป อย่างตัวนี้ก็เป็นตู้หัวเตียงธรรมดาเลย แต่ผมจะใส่ลูกเล่นให้มันนิดหน่อยเพื่อให้มันดูแปลกตานิดนึงครับ ส่วนของตัวตู้จะเป็นไม้สนประสานนะครับ จะมีลิ้นชักด้านในเป็น 2 ชั้น ประเด็นคือผมไม่ค่อยถนัดเลยเรื่องการใส่ลิ้นชักเนี่ย คือมันพอทำได้แหละครับ แต่ยังไม่ถึงขั้นว่าจะแนะนำใครได้นะ ถ้าใครอยากรู้วิธีการที่แบบทำง่ายๆอย่างนี้ก็แนะนำว่าให้ไปดูช่องของพี่ผู้หญิงทำไม้ได้นะ เพราะบางขั้นตอนเนี่ยเอาตรงๆผมก็แอบย้อนไปดูคลิปพี่แกเหมือนกันครับ แต่อนาคตเนี่ยถ้าผมทำบ่อยๆก็ไม่แน่นะ อาจจะเก่งขึ้นก็ได้ ช่วงนี้ก็มีงานแปลกๆใหม่ๆมาให้ทำเยอะเลยครับ แต่ก็มีหลายอย่างเลยนะที่ผมยังไม่เคยทำไม่เคยลอง เดี๋ยวผมจะทำโพลมาให้พี่ๆโหวตเล่นๆกันดีกว่า ว่าอยากให้ผมทำชิ้นงานอะไรประมาณไหน ตอนนี้ที่อยู่ใน list หลักๆที่ผมอ่านมาจากคอมเมนต์นะก็จะเป็นกรงนกหนังสติ๊ก ส่วนพวกไม้คิวหรือแบบกีตาร์อันนี้ผมว่ามันน่าจะใช้ skill เยอะเกินไปสำหรับผมนะ มันอาจจะมีหลายๆอย่างมาเกี่ยวข้องนะครับ ผมอาจจะต้องไปศึกษาก่อน หรือถ้าพี่ๆอยากเพิ่มอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเข้าในโพลนี้ ส่วนเขียงลายฟุตบอลที่ขอกันมาหลายคนเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดให้ครับ แต่จะเป็นลายอาร์เซนอลก่อนนะ เป็นทีมรักของผม อาจจะไม่มีถ้วย แต่ขอมีเขียงก็พอครับแซวตัวเองเจ็บน้อยที่สุด ส่วนงานตัวนี้ก็มาถึงขั้นตอนการปิดฝาลิ้นชักแล้วครับ คือผมรออันนี้แหละมาทั้งวัน ช่วงนี้เสียบลายไม้จนเป็นความสุขในชีวิตในทุกๆวันของผมเลยนะ คือบางทีมันคาดเดาไม่ได้ มันก็แบบแอบลุ้นไปนะครับ ไม้สีแดงจะเป็นไม้ชิงชัน ส่วนไม้สีดำจะเป็นไม้กะลืมนะครับ ครั้งแรกเหมือนกันครับกับการทำงานจากไม้กะลืม อยากเดาราคาค่าตัวน้องไหมครับว่า2แผ่นเล็กๆนี้เท่าไหร่ คือเอาเรื่องอยู่ครับ แต่ลายไม้สวยมากๆครับจำชื่อไม้ไปก็ร้องเพลงไปด้วยกะจะลืมได้แล้ว ผมก็ไม่รู้นะว่าแต่ละภาคเขาเรียกชื่อมันเหมือนกันไหม รู้แค่ว่าผมจะซ้ำกับไม้กะจะลืมนี้แน่นอนครับ ในคลิปนี้ผมเพิ่งเคลือบไป1รอบนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะซ้ำอีก3รอบ ส่วนลิ้นชักเนี่ยยังต้องปรับอีกนิดหน่อยครับ เพราะเพิ่มแผ่นไม้เข้าไปเนี่ยน้ำหนักไม้ค่อนข้างจะเยอะเลย วันนี้ก็ 9.9 นะครับ ไม่มีอะไรครับผมเล่าให้ฟังเฉยๆ ถ้าพี่ๆสนใจเครื่องมือหรืออุปกรณ์ตัวไหนนี่ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบอีกที ก็เอาไว้เจอกันโปรเจกต์ถัดไปครับ